สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึงเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายมาแบ่งปันเนาะ3คู่เน้น 3 คู่กันนะคะ แล้วก็จับ 3 ตัวให้ด้วยเนาะ ห่างหายไปนานเลยเนาะพี่น้องจ๋าสำหรับ ชุดโค้งสุดท้ายนะคะ แอดก็ไม่มีเวลาเนาะเลยไม่ได้ลงให้นะคะ ลงแค่ สูตรเม็ดเดียวกับ สูตรมัดรวมนะคะ รอลุ้นกันนะคะ <laughs> ห่างหายไปนานจากสูตรนี้นะคะมาดูกัน ก่อนไปรับชมเนาะเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋า ถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามเนาะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะ ก็จะมี 04 เอาตัวใหญ่ๆเห็นชัดๆไปเลยเนาะพี่น้องจ๋า 04 05 ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะรอบนี้แอดลง3สูตรเนาะก็จะมีสูตรเม็ดเดียวสูตรมัดรวมนะคะทุกอย่างทุกแนวรวมทั้งหมด4นอยนะคะแล้วก็มีฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนี้ด้วยนะคะฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนี้แอดก็จะจับ3ตัวให้ด้วยเนาะ มี04 05นะคะ67ระวัง6กับ9นะคะ6กับ9ตัวเดียวกันเนาะ3คู่ไปแล้ว เสร็จแล้วเรามาดูในชุดกันนะคะชุดกันแอดจะมี15 34 65นะคะ ถ้ามีตัวที่ชอบก็ค่อยตามนะคะพี่น้องจ๋านำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูก่อนนะคะ สำหรับ6ก็กลับหัวเป็น9ด้วย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูชุด3ตัวนะคะ สำหรับชุด3ตัว 504 5004แอดก็ตัดให้แล้วเนาะสำหรับในตัวนี้นะคะ05ก็มาแล้ว967ถ้าใครชอบข้างหน้าก็สามารถตัดได้เนาะ9669แอดไม่ได้ตัดให้นะคะเดี๋ยวจะขีดไปให้นะคะ ในชุด3ตัว แนวทางชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ใครชื่นชอบอย่าลืมนะคะ9669แล้วก็7007ออกไปแล้ว วันนี้คงไม่มาหรอกเนาะพี่น้องจ๋า ตามนี้นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆวันเลยเนาะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ